ไนกี้ นิธิดล ลาล่าออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับสาวลาล่าออกมาโพสต์รูปคู่กับนักแสดงหนุ่มอย่างไนกี้ค่ะ โดยทางด้านของภาพที่เห็นนั้นก็เป็นภาพที่ดูแล้วจะหวานเป็นพิเศษกำลังกอดกันกลมทำเอาแฟนๆเองก็เชียร์หนัก หรือว่ากำลังจะเปิดตัวแฟนคนใหม่ ซึ่งในครั้งนี้นั้นนะคะไนกี้เองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Merry Christmas ไม่มีท่าทีที่จะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์เลย ในขณะที่แฟนคลับเองก็มโนไปต่างๆนานาลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ล่าสุดสาวลาล่าเองออกมาเฉลยความจริงค่ะ ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้ไม่ใช่ใจเย็นๆที่รักไนกี้เป็นน้องไม่ใช่แฟนไม่ได้เปิดตัวแต่กอดกันแบบนี้ที่เจอตลอดพาดหัวแบบเนี้ยผู้ชายไม่กล้าจีบลาล่าแน่เลยแม่งานนี้นะคะก็ต้องบอกเลยเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ออกมายืนยันความสัมพันธ์ชัดเจนล่ะค่ะ